ชาดก 500 ชาติ สวัสดีค่ะ จากการสืบค้นข้อมูลคลิปนี้ผู้เล่า ขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ ธัมมัทธชชาดก ชาดกว่าด้วย พูดอย่างหนึ่งทำอย่างหนึ่ง ณ เชตวันมหาวิหาร ภิกษุผู้ออกบวชต่างปฏิบัติกิจสงฆ์ และยึดมั่นในพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด แต่มีภิกษุรูปหนึ่ง ปฏิบัติตนต่างจากภิกษุรูปอื่นๆ ภิกษุที่ว่านี้มักจะพูดจาโป้ปดมดเท็จอยู่เสมอ เมื่อองค์พระศาสดาทรงทราบเรื่องจึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนี้มิใช่โกหกเฉพาะในบัดนี้เท่านั้น ในกาลก่อนก็โกหกเหมือนกัน แล้วพระองค์ก็ทรงตรัสเล่า ธัมมัทธชชาดก ดังนี้ ในอดีตกาล ณ เกาะกลางมหาสมุทรมีฝูงนกฝูงหนึ่งอาศัยอยู่ ในฝูงนกฝูงนี้มีพญานกคอยปกป้องดูแลความปลอดภัยให้กับนกตัวอื่นๆ ด้วยครั้งนั้นพ่อค้าพากันแล่นเรือไปยังมหาสมุทรโดยเอากาบอกทิศไปด้วย วันหนึ่งอยู่ๆ พายุก็พัดกระหน่ำเข้ามา อย่างไม่รู้ตัว เรือแตกกลางมหาสมุทร ทุกคนบนเรือต่างหาวิธีเอาตัวรอด บ้างก็กอดเสาเรือไว้ บ้างก็กระโดดลงน้ำแล้วเกาะเศษไม้ลอยตามทะเลไป กาบอกทิศนั้นเมื่อรู้ว่าพายุจะมาตามสัญชาตญาณนกก็บินหนีหลบพายุไป อยู่ที่เกาะกลางทะเลนั้นได้ก่อนที่พายุจะมาพัดเรือแตก พายุมา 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 แล้วบินหนีเอาตัวรอดก่อนดีกว่าเรา บนเกาะนี้มีฝูงนกอาศัยอยู่ก่อนเราด้วยหรือนี่ นกพวกนี้ต้องไข่ไว้บ้างแน่นอน แต่นกฝูงนี้มีพญานกดูแลอยู่ ด้วยการที่จะหลอกกินไข่นก ลูกอ่อนนก มันต้องไม่ง่ายแน่ๆ ต้องทำยังไงดี นึกแผนออกแล้ว ตามสัญชาตญาณกาเจ้าเล่ห์เพทุบาย เมื่อมาอาศัยอยู่ในเกาะ เห็นไข่นกที่ฝูงนกไข่ทิ้งไว้ก็เกิดความอยาก แต่เนื่องจากนกฝูงนี้มีพญานกที่คอยปกป้องดูแลคุ้มครองภัยไว้ พญานกได้จัดวางนกตัวอื่นๆ ให้คอยเฝ้าไข่ที่แม่นกฟักไว้เสมอ เมื่อถึงเวลาที่ต้องออกจากเกาะเพื่อไปหากิน กาจึงวางแผนชั่วหลอกให้นกหลงเชื่อ ทิ้งรังไว้กับมัน เจ้ากาเริ่มดำเนินแผนการตามที่มันวางไว้ มันบินโฉบไปเกาะอยู่บนโขดหิน ยืนขาเดียว อ้าปาก ทำตัวให้นกตัวอื่นๆ และพญานกสนใจ ทุกอย่างเป็นไปตามแผนของกา เมื่อพญานกและนกตัวอื่นๆ เห็นกาก็แปลกใจ เพราะในเกาะนี้มีแต่พวกตนที่อาศัยอยู่เท่านั้น ประกอบกับพฤติกรรมของกาที่ยืนขาเดียว อ้าปาก ก็ยิ่งทำให้เกิดความสงสัย จึงบินลงไปถาม ท่านเป็นใคร ทำไมถึงได้มาอยู่ที่เกาะนี้ ฉันเป็นผู้ประพฤติธรรม ทำไมท่านถึงยืนอยู่ขาเดียวเล่า ก็ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเหยียบลงไปสองขา แผ่นดินก็จะไม่สามารถทานแรงพลังของเราไว้ได้ จริงหรือนี่ แต่เจ้ากานี่เป็นผู้ประพฤติธรรมคงไม่โกหกหลอกลวงหรอก ผู้ประพฤติธรรมช่างมีอำนาจและกำลังมากมายจริงๆ ใช่ ขนาดยืนยังต้องยืนขาเดียวเลย ถ้ายืนสองขา เกาะนี้ทั้งเกาะคงต้องยุบลงทะเลแน่ๆ แล้วเหตุไฉนท่านจึงอ้าปากเวลายืนด้วยล่ะ เราสังเกตเห็นตั้งนานแล้วล่ะ ว่าท่านยืนขาเดียวแล้วก็อ้าปากตลอดเวลา ผู้ประพฤติธรรมอย่างฉันไม่กินอาหารอื่นหรอก ที่ต้องอ้าปากไว้ก็เพื่อกินลมยังไงล่ะ กินแค่ลมก็อิ่มด้วยเหรอ เขาเป็นผู้ประพฤติธรรมก็ต้องอิ่มสิ จะมาเหมือนนกธรรมดาอย่างพวกเราได้ยังไง ฉันจะให้โอวาทแก่เธอทั้งหลาย จงมาฟังโอวาทเถิด ดูก่อนญาติทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงพากันประพฤติธรรม ความเจริญจักมีแก่พวกเธอ เพราะว่าผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า เมื่อพญานกและนกได้ฟังกาทุศีลหลอกดังนั้นก็พลันหลงเชื่อ ผู้ประพฤติธรรมนี้ช่างน่าเลื่อมใสจริงๆ เขามาอยู่บนเกาะกับเรานี้ก็ดี รู้สึกอุ่นใจอย่างบอกไม่ถูกเลย ถ้าอย่างนั้นเวลาเราออกไปหาอาหาร เราก็ฝากรังของพวกเราไว้กับผู้ประพฤติธรรมได้สิ พวกเราจะได้ไม่ต้องอยู่เฝ้ากันเอง ออกไปหาอาหารกันให้หมดเลย ก็ดีเหมือนกันนะ ถ้าฝากรังของพวกเราไว้กับผู้ประพฤติธรรม คงไม่มีปัญหา เพราะเขากินแต่ลม ไม่กินอะไร คงดูแลไข่และลูกอ่อนของพวกเราได้ ตกลงเอาตามนี้ก็แล้วกันนะ พวกเราดีใจที่ท่านมาอยู่ด้วยจากนี้ไปไข่และลูกนกของพวกเราคงต้องฝากท่านดูแลด้วยนะ ไม่เป็นไรหรอก เรายินดีดูแลให้ เรากินแค่ลมก็อิ่มแล้ว ไม่ต้องออกไปหาอาหารที่ไหน อยู่เฝ้ารังพวกท่านให้ได้ เมื่อถึงเวลาออกหากิน ฝูงนกก็บินออกจากรัง มุ่งสู่ทะเล ฝากไข่และลูกอ่อนไว้กับกา ไปเถอะ ทางนี้ฉันจะดูแลให้เอง ไปกันหมดแล้ว สบายเรา ทนหิวตั้งหลายวัน วันนี้จะกินให้ท้องแตกไปเลย กาทุศีลเมื่อเห็นไม่มีนกตัวอื่นอยู่บนเกาะแล้ว ก็จิกกินไข่และลูกอ่อนของนกเหล่านั้นจนอิ่ม เมื่อกากินไข่และลูกอ่อนจนอิ่มแล้ว ก็กลับมายืนที่เดิม แสร้งทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทำท่าสงบเสงี่ยม ยืนขาเดียวอ้าปากอยู่ นกทั้งหลายเมื่อถึงเวลาพลบค่ำก็บินกลับเข้ารังบนเกาะ เมื่อกลับมาถึง ก็ยังคงเห็นกายืนขาเดียวอยู่อย่างนั้น ก็ไม่สงสัยอะไร นกทั้งหลายเมื่อกลับมาไม่เห็นลูกน้อยของตนก็ร้องไห้ฟูมฟาย ช่วยกันคิดว่าใครเป็นผู้กินลูกน้อยของตน แต่ก็ไม่มีใครคิดว่าเป็นกา เพราะคิดว่ากาตัวนี้เป็นผู้ประพฤติธรรม ผู้ประพฤติธรรม ท่านเห็นสัตว์ที่มากินไข่และลูกอ่อนของพวกเราหรือไม่ ไม่เห็นเลย มีไข่ของพวกเจ้าโดนกินเหรอ แย่จังเลย อาจจะเป็นสัตว์เลื้อยคลานในเกาะนี้หรือไม่ที่มากิน ฉันรู้สึกผิดจริงๆที่ดูแลไข่และลูกอ่อนของพวกท่านไม่ดี มันไม่ใช่ความผิดของท่านหรอกท่านผู้ประพฤติธรรม อย่าเสียใจไปเลย พญานกดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว ก็คิดว่า เมื่อก่อนที่นี่ไม่มีอันตรายอะไร แต่พอมีกามาอยู่แล้วเรื่องร้ายต่างๆก็เกิดขึ้น เรื่องนี้มันต้องเกี่ยวข้องกับกาแน่ๆ ไม่ได้ละ เราต้องดักซุ่มดู ต้องรู้ให้ได้ว่าใครเป็นผู้กินไข่กับลูกนกของฝูงเรา รุ่งเช้า ฝูงนกก็บินออกจากรังเป็นปกติ พญานกก็แสร้งบินออกไปเหมือนทุกวัน กาทุศีลคิดว่าไม่มีใครสงสัย ก็กระหยิ่มยิ้มย่องในใจ คิดว่าวันนี้จะได้กินไข่นกอีก เมื่อเห็นนกบินออกไปหมดแล้ว กาก็เริ่มแผนชั่วร้ายอีกครั้ง โดยหารู้ไม่ว่ามีพญานกแอบดูอยู่ ที่แท้ก็เป็นเจ้ากาตัวนี้นี่เอง ที่มากินไข่และลูกอ่อน กานี้ไม่ใช่ผู้ประพฤติธรรม มันเป็นกาทุศีล ต้องจัดการขั้นเด็ดขาด ปล่อยไว้ไม่ได้ เมื่อเวลาพลบค่ำ นกทั้งหลายก็พากันบินกลับเข้ารัง กาก็กลับมายืนขาเดียว อ้าปากอยู่ที่เดิม พญานกจึงเรียกฝูงนกมาประชุมเพื่อเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง วันนี้เราซุ่มจับอันตรายของลูกเจ้าทั้งหลาย เห็นกาตัวนี้มันกำลังกินลูกของพวกเจ้าอยู่ มันเป็นกาทุศีล ปากก็พูดว่าตัวเองเป็นผู้ประพฤติธรรม แต่จริงๆแล้ว กลับเป็นกาที่ชั่วร้ายยิ่งนัก พวกเราจงช่วยกันจิกตีกาตัวนี้ให้พินาศเถิด อย่าให้มาอยู่ร่วมกันกับพวกเราบนเกาะนี้อีกเลย กาตัวนี้เองเหรอ บังอาจมาหลอกพวกเราได้ แกมากินลูกฉัน ฉันไม่ปล่อยเอาไว้หรอก พวกเรารุมมันเลย พญานกกระโดดขึ้นจิกหัวของกานั้น ที่เหลือก็พากันใช้จะงอยปากบ้าง เล็บบ้าง แข้งบ้าง จิกตีไปที่กาตัวนั้น ข้ากลัวแล้ว ข้ากลัวแล้ว ปล่อยข้าไปเถิด อย่ามาร้องขอชีวิตเสียให้ยากเลย กินลูกข้าใช่ไหม เจ้าต้องได้รับผลกรรมเช่นนี้แหละ กาทุศีล โดนนกทั้งฝูงและพญานกรุมจิกตี ทนความเจ็บปวดไม่ได้ สิ้นชีวิตลงที่นั่นเอง กาโกหก ได้เกิดเป็นภิกษุผู้โกหก พญานกเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามชาดก 500 ชาติในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ